มาซาวยังไงให้ดูเหมือนเล่นคอนเสิร์ตอะทุกคน คือแบบแทบจะไม่เหมือนซาวอะแทบจะเหมือนมาเล่นคอนเสิร์ตจริงๆ คือร้องยาวเลย คือแบบว่า <laughs> ฟังเพลินเลยอะเหมือนมาเล่นคอนเสิร์ตจริงๆอะ สองแสบ เขาน่ารักกันมากเขาดีดจริงๆทุกคนบุ๋มไม่ได้พูดเองนะเขาดีดกันมากเขาเป็นอะไรวันนี้ทำไมเขาดูดีดจัง เขาดูดีดกันมากเลยน่ารักเล่นกัน หาเพลงกันเพลงก็ไม่ได้ส่งพี่เขาหรอกคือแบบอยากเล่นเพลงอะไรก็เล่นอ่ะจับจูดอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะชอบสถานะของเขาแบบเนี้ยเปิดยังไงเหมือนไม่เปิด อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนยังไงเหมือนไม่ใช่เพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ยชอบสถานะแบบนี้มันได้หมดไง เหมือนที่เขาบอกทุกสถานะอะ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> เราเนี่ยสดชื่นเขาน่ารักเขาน่ารักเนอะทุกคน
ดวงใจ จะลายก็ช่างไม่ช่างแม่สิลืมใคร ที่รักรักเธอกว่าใครต้องตายถ้าไม่มี เธอ ได้ใช่ไหม Cheers แกะจังไหนแกะมือเดียวมันสำนีที เอาเพลงไหน เดี๋ยวมันจะมีอีกเพลงหนึ่งที่ผมจะปล่อยลง YouTube ช่องธนดล Freestyle Channel เป็น อะคูสตอก
อะคูสติกครับ ชื่อผลงานเพลงว่า
ขี้ใดก่อน หยุด ขี้ใดก่อน ขี้นักดนตรีปะ มันลองได้หรือไง คอยจำว่าไรว่ามันขี้ใด ไอ้พ่อเปิดมึงดู
อันนี้คือเสียสละพัดลมให้พร้อม นี่คือความรักที่บริสุทธิ์ นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ เสียพัดลมเสียพัด แม้กระทั่งตัวเองก็ร้อนอยู่มา เมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับกล่อมเจ้าบรรจงจูบเบาๆตรงฝ่าเท้าน้อยๆเฝ้าเลี้ยงดูแลตั้งแต่ตีนเท่าฟ้าหอยเทใจเฝ้าคอยวันที่เจ้าเติบโต เจ้าเป็นเด็กดีพ่อแม่ก็ภูมิใจท่านเจ้าเป็นผู้ร้ายก็ไม่มีใครพัฒนา รอยจูบบนฝ่าเท้ามันรักเจ้าเกินกว่าฟ้าและสิ่งใดเหล่านั้นเจ้าจะหามาตอบแทน ยังจำได้ไหมใครเคยพร่ำสอนตอนเจ้าจะนอนคอยกล่อมให้หลับฝัน ไปคอยห่วงใยเจ้าได้ทุกวี่วันไม่เคยร้าวรานเมื่อเจ้านั้นเสียน้ำตา
กูหาเพลงกูท่านพ่ออยู่นี่
เอาได้ยินปะเนี่ย
มึงบอกไปก่อนกูหาเพลงกูอยู่ เพลงข่อยนี่นะไอ้ ข่อยจำเฮ้ยเห็นแล้ว E minor เด้อเอาแค่หก G หรือยัง G มันขี้ได้ปะ
อีไปสามแก้วแล้วนะ
กูหาเกินเมื่อกี้เพลงกูอยู่ เอาดิมาด้วย
นั่งรอ
เดี๋ยว ตามนี้ด้วยตามนี้ด้วย ส่งดีนะส่งดีนะ ส่งดีไหม